สวัสดีครับ ผมอาจารย์มานพสีเหลืองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการอธิบายการปรับหมุนแสดงข้อความให้เป็นแนวตั้งนะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราพิมพ์ข้อความต่างๆเนี่ยมันจะพิมพ์เป็นแนวนอน โดยเริ่มตั้งแต่ซ้ายไปหาขวาใช่ไหมครับ แต่ว่าในบางครั้งเวลาที่เราจัดเอกสารหรือทำรูปแบบอะไรต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องการให้ข้อความที่เราพิมพ์นั้นเป็นแนวตั้งก็ได้นะครับ ซึ่งเราจะต้องมาปรับกันนั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับ ในหัวข้อประเภทกิจกรรม จะเห็นว่าคำว่าระดับหน่วยนั้นมีอยู่ด้วยกันสามบรรทัด ผมต้องการให้คำว่าระดับหน่วยนั้นมีแค่เพียงคำเดียวนะครับ ไม่ต้องมีถึงสามคำ และให้มันเป็นแนวตั้งน่าจะดูสวยกว่านะครับ วิธีการก็คือผมจะต้องทำให้มันมีแค่เพียงคำเดียวก่อนนะครับ ดังนั้นก็ลบไอ้สองคำนี้ออกไป เหลือเพียงคำเดียวนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะ merge cell ทั้งหมด คลุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือก merge cell นะครับ ก็จะได้คำเดียวแล้ว และก็อยู่ในกรอบของมันเองแค่เพียงกรอบเดียว คราวนี้นะครับ เมื่อผมต้องการให้มันเป็นแนวตั้งวิธีการก็คือนะครับ ผมก็จะเอาเมาส์คลุมในคำที่ผมต้องการให้มันเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็ไปเลือก layout พอเลือก layout แล้วเนี่ยเราไปดูด้านบนนะครับ ที่มันเป็นสัญลักษณ์ตัว A แล้วก็มีลูกศรไปทางขวาเนี่ยนะครับ เราก็ไปคลิกตรงนี้นะครับ ตรง text direction เนี่ยนะครับ คลิกเข้าไป เห็นไหมฮะคำนั้นก็จะเป็นแนวตั้งแล้ว และคราวนี้เราต้องการปรับให้มันอยู่ตรงกลางก็ทำได้เช่นกันนะครับ เอาเมาส์นะครับ ไปคลิกตรงคำดังกล่าว มันจะขึ้น cursor มานะครับ แล้วเราก็ enter enter กะให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ผมก็ enter สองครั้ง ข้อความนั้นก็จะเป็นแนวตั้งแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งคำว่าระดับกลุ่มเช่นกันนะครับ มีสามบรรทัด วิธีการก็คือให้มันเหลือแค่เพียงคำเดียวนะครับ ก็ลบสองคำนั้นออกไป แล้วก็ merge cell นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก merge cell หลังจากนั้นก็ไปที่ text direction นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็จัดให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ก็คลิกตรงคำแล้วก็ enter มา ก็จะได้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ส่วนคำนี้มันมีแค่เพียงคำเดียวนะครับ ผมอยากจะทำบ้างนะครับ ให้เป็นแนวตั้งก็ทำได้ ก็กด text direction แต่คำนี้มันยาวหน่อยนะครับ ดังนั้นมันก็เลยเลื่อนมาถึงสามบรรทัด เราก็ไปขยายตารางของเรานะครับ มันจะได้ดูสวยงามเนี่ยนะครับ ขยายเสร็จ แล้วก็ปรับให้มันมาอยู่ตรงกลางเหมือนเหมือนกันนะครับ เราก็จะทำให้ข้อความที่เป็นแนวนอนนั้นเป็นแนวตั้งได้ตามที่เราต้องการนะครับ